สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับการติวเขาเรียกว่า ใน playlist ของ การติวแยกหัวข้อใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะมี playlist ที่ติวกับครูก็จะมี playlist อะไรบ้างครับรู้ไหมครับ ก็มี playlist ภาษาอังกฤษณตอนนี้นะครับ แล้วก็มี playlist เฉลยข้อสอบกพ.ที่สอบเมื่อมิถุนา62ใช่ไหมครับ แล้วก็ playlist เฉลยข้อสอบจากเว็บสำนักงาน กพ.ครับครูทำมาให้เยอะเลย แล้วก็อันนี้ก็คือ playlist ที่ติวรายหัวข้อ รายหัวข้อก็คือรายหัวข้อของวิชาความสามารถทั่วไปครับ9หัวข้อใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีกระดานชมพู playlist ที่ติวเกี่ยวกับปูพื้นฐานถูกไหมครับ พูดง่ายๆคือให้นักเรียนเข้าไปดูแต่ละ playlist แล้วแต่ละ playlist ครูเรียงวิดีโอข้างในไว้ให้แล้ว และนอกจากนี้ อยากให้นักเรียนกดติดตามครูไว้ เพราะว่าครูจะติวเรื่อยๆ ที่นักเรียนเห็นนะว่า playlist นั้นมีแค่ 20-30 อันนะมันไม่ได้มีแค่นั้น มันจะมีเป็นร้อย เพราะว่าครูอัพเรื่อยๆ ดังนั้นนักเรียนกดติดตามไว้ เวลานักเรียนเรียนกับครู นักเรียนพยายามใช้ปากกาดินสอจดลงสมุดว่าเราเรียนไปถึงไหนแล้วนี่ playlist ชื่ออะไร แล้วจากนั้นเราเรียนหัวข้ออะไรบ้าง ถูกไหมครับ แบบนั้น ให้นักเรียนแยกให้เป็นระเบียบว่า อันนี้ playlist อันนี้นะ หัวข้ออะไร playlist อันนี้หัวข้ออะไร playlist นี้หัวข้ออะไร เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จนักเรียนจดไว้ เวลาครูอัพคลิปใหม่ก็แค่มาดูคลิปใหม่ แล้วนักเรียนก็สามารถย้อนไปดูที่จดไว้ เพราะว่าการจดเองจะทำให้เข้าใจมากขึ้นครูพูดนี้เข้าใจไหมครับ หากนักเรียนดู ครูอย่างเดียวมันจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาคำแนะนำคือเรียนไปจดไป นักเรียนก็อาจจะซื้อสมุดมาสัก 4-5 เล่ม แต่ละเล่มก็เป็นสมุด playlist ของแต่ละอันของครูถูกไหมครับ แบบนี้นั่นเอง มันก็จะทำให้นักเรียนง่ายขึ้นครับ ติดตามครูสอนเรื่อยๆครับ นักเรียนจะเข้าใจทุกอย่าง สำหรับวันนี้เรามาติวในหัวข้อที่หลายๆคนสนใจถูกไหมครับ อนุกรม ครูจะสอนทุกอย่างแบบไม่เขาเรียกอะไรครับ ไม่มโนภาพ หรือ สอนทุกอย่างตามความเป็นจริง ไว้นักเรียนฟังครูครับ วันนี้เรามาเรียนอนุกรม แต่ว่าครูเรียกมันว่าอนุกรม EP 1 ครับ แสดงว่าอนุกรมเราจะเรียนกันหลาย EP ครับ ไว้ติดตามนะครับนักเรียน ไปเริ่มกันครับ อันดับแรก ก่อนที่นักเรียนจะ ไปเรียนอนุกรม นักเรียนควรรู้คร่าวๆก่อนว่าอนุกรมนั้นมีประเภทไหนบ้าง ก่อนอื่นครูต้องบอกนักเรียนนะครับ นี่คือประเภทของอนุกรมที่นิยมออก แต่ประเด็นอย่างที่นักเรียนทราบ อนุกรมมันมีมากมายจนนักเรียนต้องตกตะลึงเลยแหละ หลายๆคนก็ คอมเมนต์มาใต้ YouTube ครูดีมาก มันเป็น random อย่างที่นักเรียนหลายๆคนว่าแหละ คือจริงๆมันออกอะไรก็ได้ครับนักเรียนมันเป็นความสัมพันธ์ของตัวเลขอะครับ แต่ประเด็นคือหากเรารู้ประเภทของอนุกรมคร่าวๆว่ามีประมาณนี้นะ จริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะนักเรียนทราบอยู่แล้ว แต่โดยส่วนใหญ่เขาจะออกประมาณนี้ หากนักเรียนรู้เราจะสามารถเดาความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้นภายในเวลาจำกัดครูพูดนี้เข้าใจไหมครับ มารู้จักกันก่อนเลย ประเภทของอนุกรม ประเภทอนุกรมก็คือประเภทที่ 1 เราเรียกมันว่าอนุกรมธรรมดาถูกไหมครับ หมายเลขหนึ่งเลยครับเนี่ยอนุกรมธรรมดา อนุกรมธรรมดาเป็นอนุกรมที่ง่ายๆครับเนี่ยดูไม่ซับซ้อน ให้พูดจริงก็ไม่ค่อยออกครับ แต่ทำไมต้องเรียนนักเรียนฟังครูก่อนนะ หลายๆคนเห็นว่าครูมันง่ายเกินไปไม่ต้องเรียนประเด็นคืองี้ นักเรียนต้องเข้าใจว่า นักเรียนต้องเรียนอนุกรมธรรมดาก่อน ถึงนักเรียนจะวิ่งไปหาอนุกรมแบบผสมแบบซับซ้อนมากขึ้นและมากขึ้นได้ครูพูดนี้เข้าใจไหมครับ อยู่ดีๆ นักเรียนบอกครูทำไมครูสอนง่ายจัง ไม่เคยเจอในข้อสอบ ครูต้องบอกนักเรียนก่อนครับ ใจเย็นๆ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นไง มันมีฐานครับนักเรียน ทุกๆ ครั้งที่นักเรียนจะไปถึงยอดไม้ นักเรียนต้องสร้างบันไดจากฐาน คือนักเรียนไปขึ้นยอดไม้เลยไม่มีฐานนักเรียนตกลงมาเจ็บถูกไหมครับ แต่หากนักเรียนมีฐานนักเรียนจะไม่มีทางตกครับ เราแค่ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ครูพูดนี้เข้าใจไหมครับ นั่นคือเทคนิคการสอนของครู ครูวิ่งตั้งแต่ฐานไปถึงยอด ไม่ใช่อยู่ดีๆไปยอดไม้แต่ไม่รู้ฐานตกอยู่แล้วครับ ครูพูดนี้เห็นภาพนะครับ ดังนั้นหากนักเรียนไม่เรียนอนุกรมธรรมดา นักเรียนจะไปต่อไม่ได้เลย ดังนั้นครูจะสอนอนุกรมธรรมดาก่อนตามลำดับเลย อันดับแรกครูจะสอนอนุกรมธรรมดาของให้นักเรียน อนุกรมธรรมดานั้นประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ที่เขานิยมออกนะนักเรียน ดูครูนะครับ อนุกรมแรกคือเพิ่มลดคงที่ครูจะสอนในวันนี้เป็น EP ที่ 1 ทันครูไหมครับ ครูแจกแจงให้ฟังเลย ต่อไปอนุกรมบวกลบแบบเรียงลำดับ นี่ก็นิยมออก ครูจะสอนเป็น EP ที่ 2 เดี๋ยวดูความแตกต่างไปเรื่อยๆ ต่อไปอนุกรมเลขยกกำลังครูจะสอนเป็น EP ที่ 3 เห็นไหมครับ ครูสอนเต็มๆครับ แล้วนักเรียนต้องทราบว่าทั้ง 3 ส่วนนี้ครับ เนี่ย1 2 3เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอนุกรมแบบธรรมดาเท่านั้น ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนเป็นลำดับแรก เมื่อนักเรียนเข้าใจครูจะมาสอนอนุกรมผสม อนุกรมผสมคืออันนี้ใช่ไหมครับ เป็น EP ที่ 4 แล้วก็อนุกรมหลายชั้นก็คือตีแฉกที่หลาย ๆ คนพูดนะครับ มันไม่มีคำว่าตีแฉกหรอกเนี่ย ตีแฉกมันเป็นคำพูด อนุกรมตีแฉกไม่มีหรอก อนุกรมตีแฉกคือหลายชั้นใช่ไหมครับ อนุกรมหลายชั้นเป็น EP ที่ และอนุกรมสะสมต่อเนื่องก็คืออนุกรมสะสมนั่นเองเป็น EP ที่ 6 อนุกรมภาพสัมพันธ์เนี่ยครับนักเรียนมันเป็นลักษณะของแผนภาพครับแล้วให้หาตัวเลขออกมาหากนักเรียนเคยอ่านหนังสือกพ.ตำนานนะครับเล่มฟ้าๆใช่ไหมก็จะมีอนุกรมภาพสัมพันธ์เนี่ยครับมีเนี่ยแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับนักเรียนครูมาให้ดูเฉยหมายเลข5เนี่ย ไม่มีครับ เลิกออกมานานแล้ว ไม่ออกสอบครับ สบายใจได้ ดังนั้นครูก็ไม่สอนให้เสียเวลา ครูพูดให้เห็นภาพขำๆโดยปกติกพ.จะออกข้อสอบอนุกรมปีละ5ข้อ เสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ปีนี้จำนวนข้อของข้อสอบกพ.มันลดลงเพื่อให้กฎหมายมันเข้ามาได้ไงในเวลาที่จำกัดถูกไหมครับก็จำเป็นต้องลดจำนวนข้อพอลดจำนวนข้อแน่นอนอนุกรมจะมีไม่ถึง5ข้อหรอกเนี่ยเต็มที่ก็ 2-3 ข้อ ผู้นี้เห็นภาพนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลแต่ครูไม่ได้บอกให้นักเรียนเทหลายๆคนบอกครูผมจะเทไม่จำเป็น เราทำได้ทำเราทำไม่ได้เราก็กระโดดข้ามแค่นั้นเองพูดให้เห็นภาพสมมุติ3ข้อเนี่ยนักเรียนมันจะมีง่ายอยู่2ข้อเลย สมมุติ5ข้อเนี่ยมันจะมีง่ายอยู่3ข้อเลยเขาพูดนี้เห็นภาพไหมครับและจะมีข้อยากเอาไว้หลอกลวงเราหลอกลวงคนที่ไม่รู้จักบริหารเวลาสักแต่ว่าทำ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 เวลาหมดทำแต่อนุกรม ทำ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 เวลาหมดทำแต่ตารางครูผู้นี้เข้าใจไหมครับนักเรียนต้องรู้จักบริหารเวลาการเอาชนะกพ.ไม่ได้แปลว่าจะต้องทำทั้งหมดการเอาชนะกพ.คือทำข้อที่เราทำได้ให้มากที่สุดและคะแนนรวมเป็นไปตามเกณฑ์ที่เขากำหนด หลายๆคนเข้าใจผิดโดนหลอกใช่ไหมครับเนี่ยที่1ของข้าราชการแต่ละหน่วยงานมันก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่านักเรียนได้ที่1ราชการหน่วยงานนี้นักเรียนจะไปเก่งหน่วยงานโน้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวและอย่างหนึ่งที่1ของข้าราชการไม่ได้เกี่ยวกับภาคกการได้ที่1ของข้าราชการขึ้นกับภาคขและภาคคพูดง่ายๆคือไม่เกี่ยวกับคณิต นักเรียนไปอ่านกฎหมายนักเรียนอ่านเนื้อหาและนักเรียนสอบสัมภาษณ์ดีหน่อยนักเรียนจะได้อันดับต้นๆบางทีนักเรียนก็ได้อันดับ1ถูกไหมครับแต่ไม่เกี่ยวกับกพ.คือนักเรียนได้ที่1ของข้าราชการไม่ได้แปลว่านักเรียนได้ที่1ของกพ.ผมพูดอย่างนี้เข้าใจไหมครับเพราะว่ากพ.คือเอาแค่ผ่านไงครับประมาณนั้น หวังว่าทุกคนคงเห็นภาพนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของเรียนคือทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับและก็ผ่าน สรุปคือครูจะสอนอนุกรมทั้งหมด ใช่ไหมครับทั้งหมดกี่ EP ครับนักเรียน6 EP ดังนั้นอนุกรมจะมี EP 1 ถึง EP 6 ครับไว้ติดตามกด Subscribe ให้ครูก็ดีนะครับนักเรียนเพราะนักเรียนจะได้ติดตามเรื่อยๆครับไม่พลาดสรุปอนุกรมมี6 EP นะครับวันนี้เป็น EP ที่ 1 ไปดูกันครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นมารู้ความเข้าใจถูกๆและความเข้าใจผิดๆที่เราโดนหลอกกันมาเพื่อให้ตื่นเต้นถูกไหมครับนี่คือความจริงที่ครูจะนำเสนอครับนักเรียน ความเข้าใจผิดๆก่อนอนุกรมมีสูตรคำตอบคือ อนุกรมไม่มีสูตร ใครหลอกนักเรียนว่ามีสูตร ลองดูเขาสอนให้ดีนักเรียนสุดท้ายเขาก็สอนไม่มีสูตรนั่นแหละ อนุกรมไม่มีสูตร อนุกรมใช้การเดาตัวเลขคล้ายๆกับ operation แต่การเดาจะไวหรือช้าขึ้นกับว่านักเรียนรู้รูปแบบไงซึ่งรูปแบบครูจะมาสอนถูกไหมครับต่อไปอนุกรมมีเทคนิคพิเศษสูตรลับสูตรลัดโอ้ยแบบสารพัดจะพูดใช่ไหมครับหากนักเรียนสังเกตดีๆก็คือพูดง่ายๆคือ ไม่จริงอ่ะ นักเรียนก็รู้อยู่แล้วเข้าไปดูสิ บางคนสอนวกไปวนมาสลับไปสลับมาสุดท้ายตัวคนสอนนี่แหละงงเองถูกไหมครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรไงนักเรียน เราพยายามจะสร้าง story พยายามจะสร้างเรื่องราวพยายามจะสร้างเทคนิคพิเศษเทคนิคลัดโอ้สูตรลัดไม่มีครับนักเรียนครูบอกได้เลยสรุปคืออนุกรมไม่มีสูตรและอนุกรมก็ไม่ได้มีเทคนิคสูตรลัดอะไรนั่นแหละไม่มีทั้งนั้นแหละถูกไหมครับแต่ความจริงคืออันนี้ครับ ความจริงก็คือ ข้อ1อนุกรมไม่มีสูตรครับ อนุกรมคือการหาความสัมพันธ์ของตัวเลขแค่นั้นครับใช่ครับอันนี้คือความจริง โอเคไหมครับต่อมาเทคนิคพิเศษของอนุกรมไม่มี หน้าที่ของเราคือเราต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอเร็วเท่าที่จะทำได้ ให้เจอเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หากเจอช้าต้องกระโดดข้ามไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันถูกไหมครับ ต่อไป ข้อ3การรู้รูปแบบที่เป็นไปได้ก็คือที่ครูจะสอนเนี่ยครับการรู้รูปแบบที่เป็นไปได้ของอนุกรมจะช่วยให้เราทำได้เร็วขึ้นก็คือทำได้เร็วขึ้นในระยะเวลาที่จำกัดถูกไหมครับสังเกตสีชมพูครูให้ดีครูเขียนชัดเจนครับ จงจำไว้หากทำได้ให้รีบทำนี่คืออนุกรมแต่หากนึกไม่ออกต้องข้ามและไปทำข้ออื่นก่อนอย่าเสียเวลาเพราะเวลามีจำกัดเราต้องบริหารถูกไหมครับอย่ามาทิ้งเวลากับอนุกรมทั้งหมดสมมุติเปิดฉากมานักเรียนทำอนุกรมได้ข้อหนึ่งโอเคทำไป อีกข้อหนึ่งทำไม่ได้แล้วอย่าจมปลักครับกระโดดข้ามไปทำเรื่องอื่นก่อนโอเคนะครับหลายๆครั้งเราไม่ได้บริหารตรงนี้สำคัญนักเรียนหลายๆครั้งนักเรียนไม่บริหารเวลาเลย ทุ่มเทไปสมดทุกอย่างเลยจนทำไทยไม่ทันทั้งๆที่ไทยนักเรียนก็จะจับใจความได้นักเรียนก็เรียงประโยคได้ก็ได้คะแนนมาผสมอีกถูกไหมครับแต่นักเรียนข้ามไปเลยเพราะว่า ทำคณิตไม่ทันก็เลยไปทำลวกๆของไทยรวมกันก็เลยไม่ผ่านครูพูดอย่างเห็นภาพนะครับเทคนิคคืออย่างนี้ครับเนี่ยทำให้ได้มากที่สุดข้อไหนไม่ได้ข้ามแล้วเหลือเวลาก็ไปทำไทยแล้วพอบวกกันก็จะผ่านเพราะว่าไทยตรงส่วนจับใจความสำคัญกับส่วนของเรียงประโยคต้องอ่านละเอียดนิดนึงหากนักเรียนอ่านไม่ละเอียดมันจะพันกันพูดนี้เข้าใจนะครับ สรุปคือต้องบริหารเวลาครับนักเรียนอนุกรมทำได้ทำทำไม่ได้ข้ามครับ ไปต่อ ตรงนี้คือส่วนสำคัญที่เราโดนหลอกและโดนหลอกทุกๆวันครูเจอเสมอเนี่ยมันตลกมาก เคยเห็นสูตรนี้ไหมครับเขาเรียกสูตร SN เนี่ย SN เท่ากับ n ส่วน2วงเล็บ 2a 1บวก n ลบ 1d SN เท่ากับ n ส่วน 2a บวก1 a 1บวก an ถูกไหมครับ อันนี้อีก SN เท่ากับเนี่ยครับเนี่ยพวกเนี้ย ครูบอกเลยอันนี้คือม.ปลายครับส่วนใหญ่เป็นม.ปลายสายวิทย์ด้วยครับ ที่เขาเรียนกันแบบนี้เขาเรียกอนุกรมลำดับเลขคณิตแล้วก็อนุกรมเรขาคณิตพวกนี้ครับ อย่างเงี้ย เป็นสูตรของเด็กม.ปลายที่จะเข้ามหาลัยครับซึ่งยากกว่าไง ข้อสอบทุกคนทราบอยู่แล้วหากพูดความจริงข้อสอบเข้ามหาลัยยากกว่าเยอะถูกไหมครับ ตรงนี้เป็นข้อสอบของเข้ามหาลัยชื่อมันคล้ายๆกันว่าเป็นอนุกรมใช่ไหมครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นคำว่าอนุกรม เราก็ไปอ่านตรงนี้เลย ครูทำให้ดูนะครับอย่าโดนหลอกและโดนใครหลอกตรงนี้ไม่ออกสอบนะครับ ครูค่าให้ดูเลยใครสอนนักเรียน SN ใครสอนนักเรียน SN เป็นสูตรอะไรพวกนี้นักเรียนไม่ต้องดูเลยเสียเวลาไม่มีทุกคนเคยเข้าสอบอยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจไม่มีสูตรนี้ครับ ไม่มีสูตรนะ แต่ถ้าเด็กม.ปลายเขาจะมีสูตรไงเพราะว่าเขาเป็นอนุกรมที่ใช้สูตรไม่ใช่อนุกรมของเรา อนุกรมของเราคืออนุกรมของเด็กป.6 ครับมีเด็กป.6 ก็เรียนแบบเราครับแต่ความซับซ้อนจะเบากว่าเรานิดหน่อยครับแต่ว่าเหมือนกันเลยลำดับเลขขยับไปแต่ป.6 บางข้อก็ยากนะนักเรียนทราบใช่ไหมครับมันก็ยากนะ มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับกพ.ก็เน้นออกที่พื้นฐานไงป.6 ถึงม.ต้นครับกพ.ไม่เคยใจร้ายออกม.ปลายเพราะม.ปลายมัน specific คือสายวิทย์ก็จะเรียนคณิตหนักกว่าสายศิลป์ก็จะเรียนภาษาหนักกว่าไงดังนั้นความเท่าเทียมมันจะไม่เสมอภาค แต่ทุกคนเรียนวิทย์และคณิตมาเท่ากันเรียนอังกฤษมาเท่ากันตอนสมัยม.ต้นถูกไหมครับดังนั้นกพ.ออกเต็มที่แค่ม.ต้นครับโอเคนะครับ อย่าหลงทางครูเป็นห่วงแค่นั้น ไปต่อครับ มาวันนี้สิ่งที่ครูจะสอนคืออนุกรมแบบธรรมดา EP ที่1ก็คืออนุกรมแบบ เพิ่มหรือลดแบบคงที่ ครูเรียกอันนี้ว่า EP ที่1 EP ที่1เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอนุกรมธรรมดาคืออนุกรมง่ายๆแบบไม่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เราเรียกอนุกรมแบบนี้ว่าเพิ่มลดคงที่ การเพิ่มนักเรียนทราบอยู่แล้วการจะเพิ่มได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบวกการคูณใช่ไหมครับปกติเลยนักเรียน ส่วนการลบส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ลบและการหารใช่ไหมครับครูเขียนตรงนี้ใหม่ การลดละกันนะครับง่ายดี การเพิ่มส่วนใหญ่ก็ใช้การบวกการคูณ การลดส่วนใหญ่ก็ใช้การลบการหารเรามาเรียกมันว่าบวก กับบวกลบคูณหารนั่นเองถูกไหมครับ การเอาบวกลบคูณหารมาใช้เนี้ยเรามักเรียกมันว่าอนุกรมแบบเพิ่มหรือลดคงที่มาดูกัน นักเรียนจะเห็นภาพมากขึ้น แบบนี้ครับนักเรียน ครูทำไมง่ายจังใจเย็นครับนักเรียนอันดับแรกเราต้องเรียนแบบนี้ก่อนรูปแบบแรกพอนักเรียนเรียนรูปแบบแรกรูปแบบ2รูปแบบ3รูปแบบ4ทั้งหมดจะถูกเอาไปผสมในอนุกรมผสมกพ.ส่วนใหญ่ออกอนุกรมผสมกพ.ของป.ตรีครับเนี่ยแต่ของปวสปวชส่วนใหญ่ก็แบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยดูไว้ แต่เขาชอบออกแบบผสมกับแบบตีแฉกมากกว่าแต่ประเด็นคืองี้ ถ้านักเรียนน่ะไม่รู้พื้นฐานของมันนักเรียนก็จะไปทำแบบผสมแบบตีแฉกแบบสะสมไม่ได้ถูกไหมครับนักเรียนใจเย็นๆ ครูสอนครูมีลู่ทางเสมอดังนั้นจงเชื่อใจครูครูสอนตรงไหนตั้งใจฟังนิดหนึ่งครับเนี่ยค่อยๆฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปถึงจุดหมายที่เรียนต้องการเองครูต้องการสร้างฐานให้นักเรียนไม่ใช่วิ่งจากยอดยอดลงมาไม่ได้อะไรเลยเหมือนนักเรียนไปตะลุยข้อสอบแล้วได้อะไรครับ ไม่เคยครอบคลุมแต่หากเรา มีเนื้อหาพื้นฐานเราจะครอบคลุมโอเคนะครับ ไปดูเนี่ยแบบนี้เรียกเพิ่มหรือลดแบบคงที่ เราก็มาดูตัวเลข5มันกลายเป็น2ได้อย่างไรใช่ไหมครับเราก็มองออกว่ามันเป็นลบ3แล้ว2มันกลายเป็นลบ1ได้ไงก็มันลบออก3เห็นภาพไหม ข้อนี้ใช้พื้นฐานอะไรถ้าทุกคนจำได้กระดานชมพูครูครับพื้นฐานนี้เรียกว่าระบบจำนวนเต็ม เห็นไหมครับ อนุกรมมันคือเอาระบบจำนวนเต็มมาซ้อนๆไว้ไงนักเรียนต้องถนัดระบบจำนวนเต็มด้วยต่อไป1ลบ1กลายเป็นลบ4ยังไงก็คือลบอีก3ก็คือเป็นหนี้อยู่1บาทเป็นหนี้ซ้ำอีก3บาทก็เป็นหนี้อยู่4บาทก็ติดลบ4เห็นภาพนะครับ ตรงนี้หากใครไม่แม่นไปดูระบบจำนวนเต็มครูสอนนะครับที่กระดานชมพูเห็นไหมครับมีประโยชน์ต่อนักเรียน เสมอ ครูสอนเพราะว่าครูรู้ทั้งลูปไงนักเรียนครูไม่ได้บอกว่าครูเก่งหรอกแต่ครูเป็นคุณครูไงครูรู้ทั้งลูปว่า ถ้าสอนพื้นฐานเนี้ยมันจะครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างถูกไหมครับนักเรียนก็จะเริ่มเห็นภาพครอบคลุมถึงอนุกรมเลยเห็นไหมครับพื้นฐานระบบจำนวนเต็ม บวกลบลบบวกเนี่ยครับ ต่อไปลบ3ลบ3ลบ3ต่อไป นักเรียนจะเห็นว่ามันคงที่ไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ต้องลบ3ลบ4ลบ3ก็กลายเป็นลบ7คำตอบคือลบ7นักเรียนจะเห็นภาพว่า เนี่ยครับนักเรียน คงที่ไหมครับตัวเลขคงที่เสมอเลยแล้วลบออกใช่ไหมครับอนุกรมแบบนี้เราเรียกมันว่า อนุกรมแบบลดลดแบบไหนด้วย ลดคงที่ครับ ทำไมลดล่ะครูก็เพราะว่าลบออกมันก็เลยลดลงแล้วลดลงด้วยค่าเท่าๆกันคือลบ3มันเลยคงที่ ง่ายๆแบบนี้โอเคนะครับ ตัวเลขของอนุกรมนักเรียนจะสังเกตเขาก็ไม่ได้ให้ตัวเลขเยอะเขาจะแบบนี้แหละนักเรียนแต่มันจะดูงงงวยใช่ไหมครับ ก็ฟังครูสอนไปเรื่อยจะเข้าใจมากขึ้น รูปแบบแรกลดคงที่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปครับดูอันนี้ นักเรียนจะเห็นว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ นักเรียนก็ดูคู่แรก 4 กลายเป็น 16 แสดงว่ามันคูณ 4 แน่ๆเลย 16 คูณ 4 แน่ๆเลย ต่อไป 256 ก็คูณ 4 6 4 4 16 ใส่ 6 ต้น 1 6 4 24 25 ถูกไหมครับ ก็คูณ 4 ไปเรื่อย แสดงว่าตัวสุดท้ายก็ต้องคูณ 4 เพราะนักเรียนเห็นแนวโน้มมันแล้ว พอคูณ 4 ปุ๊บได้แล้วเท่าไหร่ครับ ก็ได้คำตอบออกมา 1024 ครูอะไรคูณ 4 นักเรียนก็เอา 256 นะครับ คูณ 4 ไปเรื่อยๆ ก็ตั้งคูณธรรมดาเห็นไหมครับนักเรียนเขาวัดความสามารถคณิตศาสตร์เราไง ตั้งคูณ 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 5 20 22 ทด 2 4 2 8 9 10 ก็ได้คำตอบ ตามนี้ครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับ อนุกรมออกได้หมด อาจจะเป็นทศนิยม 0 จุดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ 1.2 1.3 อาจจะเป็นเศษส่วนเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน3ได้หมด ดังนั้นนักเรียนรู้ความสัมพันธ์ก็จริงว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้น มันอาจจะลดลงด้วยค่าคงที่ แต่นักเรียนก็ต้องแม่นการบวกลบคูณหารของเลข ไม่ว่าจะเป็นเลขเต็มๆ เลขติดลบ เลขเศษส่วน เลขทศนิยม ถูกไหมครับ ดังนั้นคนที่ทำอนุกรมไม่ได้หลาย ๆ ครั้งเราไม่ได้ไม่เก่งอนุกรมหรอก เพราะอนุกรมก็ไม่ได้ใช้อะไรใช้หลักการคณิตพื้นฐานถูกไหมครับ ดังนั้นคณิตพื้นฐานสำคัญสุดเลย กระดานชมพูที่ครูทำให้ค่อนข้างสำคัญ อันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เราเลยเรียกอนุกรมนี้ว่าอนุกรมแบบเพิ่ม แล้วก็เพิ่มด้วยจำนวนคงที่คูณ 4 ไปเรื่อยๆ ทันไหมครับ ไปต่อ อันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เรามองก็พอมองออก มองคู่นี้ก็น่าจะออกแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่ามันหาร 5 เนี่ยครับ มันหาร 5 แน่ๆเลย นักเรียนก็ลองเช็ค เช็คยังไงอะครู ทดสอบเช็คอย่างนี้ 225 เปลี่ยนสีนิดนึงครับ ครูเช็คเล่นๆนะ ครูว่านักเรียนทราบกันอยู่แล้วล่ะ 225 หาร 5 5 4 20 22 ลง 5 ลงมา 5 5 25 เห็นภาพไหมครับ แสดงว่าทุกตัวมันหาร 5 มาไง ก็แสดงว่าตัวนี้ก็หาร 5 ครูให้ดูเล่นๆ เฉยๆ นักเรียนทราบอยู่แล้วล่ะว่าหาร 5 พอหาร 5 ตัวสุดท้ายก็ถูกหารด้วย 5 เห็นไหมครับ คราวนี้เขาก็มาทดสอบความแม่นยำทศนิยมของเรา 9 หาร 5 ทำยังไง ดูครู ก็เอา 9 ไว้ในเครื่องหมายหาร เอา 5 อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ แบบนี้เรียกตั้งหาร 5 1 5 6 7 8 9 เหลือ 4 ใส่จุดเติม 0 5 8 40 ตรงนี้ก็ได้ 1.8 เห็นไหมครับ เขาวัดคณิตศาสตร์เราด้วย นักเรียนจะเห็นว่ามันลดลงถูกไหมครับ แบบนี้ก็เลยเรียกว่าลดเหมือนกัน อนุกรมแบบลดคงที่ครับ นี่คือที่ครูสอนใน EP ที่ 1 ลดคงที่และเพิ่มคงที่ถูกไหมครับ อนุกรม ไปต่อข้อสุดท้ายครับ นักเรียนจะเห็นว่า ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ15ใช่ไหมมันบวก15มา มันก็บวก15มา แล้วมันก็บวก15มา แสดงว่าตัวสุดท้ายก็ต้องบวก15ครูบวกเลยนะครับ นักเรียนบวกได้อยู่แล้ว ก็จะกลายเป็น125ใช่ไหมครับ125นักเรียนจะเห็นว่าค่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เราก็เรียกอนุกรมนี้ว่า อนุกรมแบบ เพิ่มใช่ไหมครับ ครูเขียนเต็มๆบ้าง แบบเพิ่มแล้วก็เพิ่มแบบคงที่ด้วย อะไรแบบนี้ เห็นภาพใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องรู้ EP 1 ครูสอนจบแล้ว หวังว่าทุกคนคงเห็นแนวโน้ม แบบนี้แหละ เมื่อนักเรียนรู้แบบรูปแบบอนุกรมที่มันเป็นไปได้ว่ามันมีแบบ เพิ่มลดคงที่นะ มันมีแบบสะสมนะ มันมีแบบผสมนะ ไม่เหมือนกันนะเนี่ย มันมีแบบยกกำลังนะ อะไรอย่างนี้ นักเรียนก็จะไป เดา ตัวเลขได้เร็วขึ้น นักเรียนจะเริ่มสังเกตว่ามันไม่ตายตัวเห็นไหมครับ ไม่ตายตัวแปลว่ามันไม่ได้มีสูตรล็อก สุดท้ายพอนักเรียนได้ความรู้ทั้งหมดไปประกอบกัน มันจะทำให้นักเรียนเดาความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้น แต่เหนืออื่นใดหากเดาแล้วไม่ทัน หรือนึกไม่ออกก็ต้องข้ามอยู่ดี นั่นคือทีเด็ดของอนุกรม อนุกรมเขาจะให้เรานึกออกข้อง่ายๆประมาณข้อ2ข้อ และที่เหลือจะข้อยากแกล้งเรา คนรีบทำ เสียเวลา แต่ถ้าคนข้ามแล้วกลับมาทำทีหลังจะชนะ ครูพูดนี้เห็นภาพนะครับ สอนจบแล้ว สุดท้ายครับนักเรียน นักเรียนติดตามครู นักเรียนต้องพยายามฟังครูจนถึงบรรทัดสุดท้าย ครูไม่ได้จะยืดเวลาให้มันยาวหรอกเนี่ย เพราะว่าการยืดเวลาครูก็ตัดต่อลำบากถูกไหมครับ แต่ครูพยายามเป็นห่วงนักเรียนเลยพูดท้าย การสอนทุกๆ ครั้งนักเรียน ในเรื่องที่ต้องแจ้ง นักเรียนครับใน YouTube ของครูนะครับ นักเรียนสามารถกดตรงคำว่า playlist นะ playlist คือตรงนี้ครับ พอนักเรียนกด playlist นะครับ มันจะมี playlist ณตอนนี้อยู่ 1 2 3 4 5 มันจะมีอยู่ 5 playlist นักเรียนอยากดูอังกฤษ นักเรียนก็เข้าไปตรงนี้ นักเรียนอยากดูกระดานชมพู นักเรียนก็เข้าไปตรงนี้ นักเรียนอยากดูข้อสอบจริงก็เข้าไปตรงนี้ นักเรียนอยากดูข้อสอบจากเว็บไซต์กพ.ก็เข้าไปตรงนี้ นักเรียนอยากติวรายหัวข้อเหมือนวันนี้ก็เข้าไปตรงนี้ คลิปเนี้ยที่นักเรียนเห็นเนี่ย17 18อะไรพวกเนี้ยมันไม่คงที่นะ นักเรียนต้องกดติดตามครูไว้ครับ เพราะว่าครูจะอัพคลิปเข้าไปเรื่อยๆใน playlist ต่างๆเนี่ยนักเรียนต้องดูให้ครบ ครูสอนเต็มที่ไงนักเรียนครูสอนแบบไม่หลอกขายเพราะครูไม่ได้ขายของถูกไหมครับดังนั้นครูสอนจริงจังสอนเต็มที่และสอนเยอะไม่ได้ทำให้เนื้อหาเยอะด้วยมันเยอะจริงๆก็สอนทุกอย่างนักเรียนจะแน่นปึกในการสอบครับดังนั้นพยายามกดติดตามครูไว้ครับนักเรียนไม่เสียหาย ครูจะติวให้เรื่อยๆและอนาคต หลังจากครูส่งนักเรียนภาคกเสร็จครูจะมาติวภาคขอให้เพราะครูก็มีประสบการณ์ในการสอบโอเคนะครับครูจะช่วยนักเรียนอย่างเต็มที่แน่นอนจนกว่าทุกคนจะรับราชการโอเคนะครับดังนั้นติดตามครูไว้ไม่เสียหลายครับนักเรียน ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ